สวัสดีวันพฤหัสบดีจ้า
ผู้จัดรายการดังร่อนจดหมายม้าออนภาขอยุติบทบาทพิธีกรผ่านโซเชียล สายป่านอภิญญาพร้อมทนายความเข้ายื่นฟ้องหมิ่นประมาทครูสอนดำน้ำเรียก ห้า ล้านบาท ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
น้ำยาบ้วนปากออโรบี ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะฮะ อูเอ็มมาแล้ววันนี้ต้องบอกว่าดูไฮไลท์แล้วนี่แบบซูดปากรอเลยทีเดียวนะฮะ
อ่ะถูกต้องค่ะเริ่มที่ข่าวแรกของเราดีกว่าเรียกว่ามหากาพย์ในวงการบันเทิงที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการเมืองด้วยละกันนะคะเรื่องราวของพี่ม้าออนภาเอ็มเชื่อว่าหลายคนก็ได้เห็นกันบ้างแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้นะคะก็สามรายการอย่างต่อเนื่องเลยนะคะออกมาบอกว่าพี่ม้ายุติค่ะบทบาทการเป็นพิธีกรนั่นเองนะคะคือก่อนหน้านี้พี่ม้าเขาได้โพสต์ลงใน
อืม ครับ ครับผม อ่า ฮะ อืม
Facebook ส่วนตัวนะคะ
ครับ
กรณีของการเมืองที่มีการไปชุมนุม
ที่มี น้องๆเขาไปชูสามนิ้วผูกโบสีขาวอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ อืม พี่มาก็โพสต์ว่านอนแหกจุดจุดจุดอยู่บ้านซะพวกเด็กจุดจุดจุดอันนี้เราต้องขอเซ็นเซอร์เพราะว่ามันเป็นคำค่อนข้างหยาบคาย
เด็กเป็ด
ค่ะจนถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยบนโลกโซเชียลนะคะกรณีนี้ค่ะส่งผลให้ผู้จัดรายการต่างๆเนี่ยก็ได้ร่อนจดหมายชี้แจง
ครับ อืม
รายการแรกเลยเริ่มต้นจากข่าวใส่ไข่เลยค่ะที่พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนประกาศเองเลยผ่านทางรายการแบบสดๆเลยทำเอาหลายคนช็อกแล้วก็ตกใจไปตามๆกันเลยนะคะว่าต่อจากนี้พี่ม้าจะไม่ได้รับหน้าที่พิธีกรค่ะต่อมาอีกหนึ่งรายการที่โอ้โหพี่มาเขาทำมายาวนานมากนี่คือจากบริษัท
ครับ เออ
Polyplus นะคะรายการสามแซ่บนั่นเองก็จะยุติหน้าที่พิธีกรตั้งแต่อาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไปและเมื่อวานมาอีกหนึ่งรายการค่ะจากพี่ไก่วรายุทธนะคะโพสต์จดหมายชี้แจงจากรายการโอลหม่านจานใหม่ค่ะซึ่งก็บอกว่าพี่ม้าขอยุติหน้าที่ commentator รายการตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปนั่นเอง
อืม
ซึ่งหลายคนก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วพี่ม้าเขาขอยุติเองหรือว่าเป็นการพักงาน
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนจะเนาะ
อันนี้
มันก็เป็นเรื่องของ
มันเป็นเรื่องภายในแล้วกันแต่ว่าเอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยคือบางเทปเนี่ยที่เรายังเห็นพี่ม้าอยู่นั่นแปลว่าถ่ายเอาไว้แล้วนะฮะ
ใช่ภายใน เขาอัดไว้ล่วงหน้า
แต่ว่าตอนนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะอย่างสามแซบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใครจะมาแทน เพราะไม่งั้นจะเหลือสองแซบแล้ว
ก็ต้องรอติดตามเลยแหละอืม
นะครับ ก็อ่ะนี่คือเป็นสิ่งที่เราก็ต้องเรียนรู้นะจากความผิดพลาดของพี่ม้านะครับ คือจริงๆไม่อยากตัดสินว่าผิด เอาเป็นว่ามันไม่เหมาะสมละกันสำหรับบางถ้อยคำที่พี่ม้าอาจจะพิมพ์ไปในคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะครับอ่ะไปดูกันต่อสำหรับเรื่องราวของสายป่านอภิญญาคนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มีเรื่องของการออกมาบอกแล้วว่าจะฟ้องดำเนินคดีกับคุณครูดำน้ำท่านหนึ่งที่
ค่ะ พิมพ์ไป อืม
ดิสเครดิต นะฮะเนื่องจากว่าเธอเองเนี่ยนำเข้าอุปกรณ์ดำน้ำจากต่างประเทศมา แล้วก็มาทำเป็นธุรกิจนะฮะก็ลงทุนไปเยอะ ปรากฏว่าคุณครูดำน้ำท่านนี้อาจจะไป โพสต์ในแนวว่าอุปกรณ์ดำน้ำของสายป่านเนี่ยไม่ได้มาตรฐานใช้แล้วเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
โอ้โห
ซึ่งทำให้มันส่งผลกระทบในด้านลบอะแน่นอน เพราะว่าอุปกรณ์ดำน้ำอย่างที่บอกความปลอดภัยต้องมาก่อนเพราะว่า
คือ safety อันดับหนึ่งถ้าคนไม่เชื่อว่าปลอดภัยคนก็ไม่ซื้อไม่อุดหนุน
ใช่ อ่ะทีนี้เธอเองก็เนี่ยฮะมาพร้อมกับทนายความคนเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่ายื่นฟ้องร้องต่อครูสอนดำน้ำที่ดิสเครดิตอุปกรณ์ที่เธอขายในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ เรียกค่าเสียหาย ห้า ล้านบาท จริง ๆแล้วเธอบอกว่าเสียหายนับ
อืม
สิบ ล้านเหมือนกันนะสำหรับการทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เธอเสียไปนะครับ
เสียไปเลยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยก็ชี้แจงว่าคู่กรณียังไม่มีท่าทีว่าจะเข้ามาไกล่เกลี่ยแต่อย่างใดนะครับซึ่งการฟ้องร้องครั้งนี้ก็อยากจะให้มันเป็นตัวอย่าง
เคลียร์ อืม
แล้วก็มองเห็นถึงความสำคัญในการโพสต์สิ่งต่างๆ ว่ามันมีผลตามมานะครับส่วนธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ดำน้ำในตอนนี้ก็ยังคงต้องใช้ระยะเวลาอีกพักหนึ่งนะฮะเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาจากลูกค้านั่นเอง
อืม
ค่าเสียหายจริงๆเนี่ยพอมาตรวจดูแล้วเนี่ยมีมูลค่าเนี่ยเป็นสิบล้านเลยแต่ว่าตัวป่านเองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจค้าความแต่ตั้งใจให้คดีนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็เลยเรียกแบบที่มันสมควรก็คือประมาณห้าล้านเรียกห้าล้าน
เหมือนได้ยินมาเพื่อนๆบอกอยู่เหมือนกันค่ะว่าแบบเออมีการพูดคุยกับเขาแต่เขาก็ยังไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้ามาขอโทษหรือว่าเข้ามาเจรจาอะไรค่ะ
เอออย่างการ
เอ่อโพสต์ขอโทษตอนนี้ก็คงไม่ไม่คิดว่าทันแล้วค่ะเพราะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้วอย่างที่อย่างที่เคยแจ้ง
แล้วจริงๆเรื่องนี้มันเสียหายไปถึงว่าตัวต้นสังกัดบริษัทที่ต่างประเทศเนี่ยก็ทราบเรื่องแล้วด้วยฮะตัวอาเคมีที่ที่กรีซนะครับก็ทราบเรื่องด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ทางนู้นเขาจะดำเนินคดีต่อด้วยไหมคะหรือว่ายังไงคะ
คืออันนี้บอกได้ว่าเรามีการเรียกเขามาเป็นพยานอยู่ในบัญชีพยานด้วยครับแต่ไงเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีในชั้นศาล
ก็เหมือนคุณสายป่านเป็น dealer ตัวแทนจัดจำหน่าย Official นะคะนำเข้าแต่พอเกิดกรณีนี้มันก็ส่งผลกระทบเหมือนกันนะจากแบรนด์แม่ที่ต่างประเทศเลย
ใช่นำเข้า เต็มเต็ม
ใช่ไหมถ้ามันไม่จริงยังไงก็ต้องรีบออกมาขอโทษแต่อย่างที่บอกว่าขอโทษตอนนี้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไปแล้ว
นี่ไงก็เลยก็นี่ก็ต้องเป็นบทเรียนแล้วก็เหมือนแบบเราก็ต้องเรียนรู้เอาไว้นะฮะว่าการโพสต์ทุกสิ่งนะฮะบางทีในช่วงอารมณ์โมโหเนี่ยเราอาจจะต้องคิดดีๆนับหนึ่งถึงสิบก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราจะโพสต์ดีไหมเพราะว่ายังมีโอกาสลบทัน
<laughs> ถูกต้องค่ะ อืม ทุกเรื่องเลยใช่ค่ะ อืม ถูกต้องนะ
นะแต่ว่าบางทีลบแล้วเนี่ยคนแคปไว้ทันก็มีเหมือนกันนะฮะ
แคปทัน <laughs> เอาไปตอนที่เรื่องของคุณแม่แอนอลิชากันบ้างนะคะเห็นบอกว่าครั้งนี้ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าหายจากงานละครไปหกปีพี่หู
อืม โหนานมาก
ตัดสินใจค่ะกลับมารับงานแสดงอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคุณแม่ลูกสองเลยแอนอลิชานั่นเองค่ะโดยเจ้าตัวบอกเรานะว่าสาเหตุที่กลับมารับงานอีกครั้งเพราะว่าบทบทน่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานแต่ถ้างานไหนเนี่ยใช้ระยะเวลาถ่ายทำนานก็คงต้องขอปฏิเสธไปก่อนเพราะว่าน้องลิสาซึ่งเป็นลูกสาวคนที่สองเนี่ยยังไม่หย่านมเลยส่วนลูกสาวคนโตอย่างน้องริชานะคะตอนนี้ก็เข้าโรงเรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนหน้านี้เธอก็แอบห่วงอยู่เหมือนกันว่าพอมีน้องคนเล็กแล้วเนี่ยพี่คนโตจะเป็นยังไงบ้างซึ่งช่วงแรกๆก็มีอาการนะอิจฉาน้องบ้างแต่ก็ต้องสอนกันไปค่ะ
ฮะ
ก็ชั่งใจอยู่นานนะ เอายังไงดี จะยังไงแล้วก็บังเอิญเป็นช่วงถ่ายที่แบบนิชาก็ยังไม่เปิดเทอม ก็เลยหนีมาได้ สาม วันอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคือทำธุระที่บ้านให้เสร็จปั๊มนมทิ้งไว้มีกี่ออนโอเค แบบเลี้ยงให้ดีแล้วก็มาถึงกองก็เจอแบบช่างแต่งหน้าที่แบบเคยเจอกันตั้งแต่แบบโหต้องอยู่ อาร์ เอส อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบช่างทำผมก็แล้วก็เจอพระเอกที่แบบว่าเป็นพระเอกคนแรกนะคะ คือพี่เจมส์เรืองศักดิ์นะคะตอนนั้นเล่นละคร ยี่สิบเอ็ด ปี กังวลมากก็มีอิจฉาบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะเขาเคยเป็นที่หนึ่งแต่ตอนนี้เขาก็จะเกาะพ่อมากคือเขาจะหึงกับพ่อ ถ้าพ่อเล่นกับน้องนี่เขาจะแบบไม่ได้เลยเขาจะแบบโหยแบบนัวเนียแต่กับแม่นี่เขาค่อนข้างเข้าใจว่าแม่แบบต้องดูน้องน้องยังไม่เก่งแม่ต้องให้อะไรอย่างเงี้ยอธิบายตลอดอธิบายตลอดก็บอกเขาว่าที่น้องทำอย่างนี้ที่แม่ต้องทำแบบนี้เพราะน้องเขาเป็นแบบนี้นะหนูถ้าหนูอยากให้น้องเก่งหนูต้องช่วยแม่เขาก็จะรู้สึกภูมิใจว่าเขามีหน้าที่ได้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถูกแบบกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องรอติดตามงานแสดงเลยนะห่างหายหน้าจอไปตั้ง หก ปี เอ็มว่าแฟนๆก็คิดถึงค่ะ
ครับ แต่จริงๆก็รู้สึกว่าเหมือนเห็นพี่แอนตลอดว่าใน YouTube อะไรอย่างนี้ด้วย
เพราะว่าเราอัปเดตไงใน YouTube ด้วยใน Instagram ด้วยค่ะ
ใช่ นะครับอ่ะไปดูกันที่พระเอกหนุ่มฟิล์มธนภัทรกันหน่อยช่วงนี้เขากลับมาฟิตหุ่นเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยอยากหุ่นดีอยู่แล้ว
นี่ ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยก็เหมือนแบบว่ามีงานละครด้วย เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะต้องมีซีนต้องแบบว่าโชว์
ใช้ถอดทรงถอดเสื้อใช่ไหมคุณอู๋
โอ้โหด้วย โอ้
อุ้ย
หนาขึ้นเยอะเลยนะฮะสำหรับฟิล์มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นความใฝ่ฝันของจริงๆ ผู้ชายทุกคนอยากจะมีซิกแพคอยู่แล้วแหละ แต่ว่าการได้มามันไม่ง่ายไง
ค่ะ จริงๆมันหลบอยู่ข้างในใช่ไหมพี่อู๋ทุกคนมีเออ
เออ มันหลบในใช่จริงๆพี่ก็มีเหมือนกันแต่ไขมันมันบังหมดนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงเลยไม่ใช่มุกนะครับส่วนอนาคตเนี่ยจะเห็นเจ้าตัวถอดเสื้ออ่าเขาเรียกว่าถ่ายเซ็กซี่หรือเปล่าจะมีกางเกงในว่ายน้ำตัวเดียวหรือเปล่าเจ้าตัวคงบอกไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามีของดีก็อาจจะต้องโชว์นิดนึงก็คืออาจจะแบบปลดกระดุมถึงสะดืออะไรแบบนี้พอได้อยู่นะครับส่วนเรื่องหัวใจที่ถูกแซวว่าเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ เนี่ยหลายคนเขาบอกกันมานะ
ตอนนี้กำลังคุยกับใบเฟิร์นอัญชสาอยู่หรือเปล่ามีการกิ๊กกัน แบบกิ๊กกักกันนอกจอหรือเปล่าเพราะเขา
มากกว่าเพื่อนมากกว่าเพื่อน
เล่นละครคู่กันไงเขาบอกว่าหมดโอกาสพัฒนาเลยเพราะว่ารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะฮะอ่ะฟังเสียงหนุ่มฟิล์มซะหน่อยครับ
ค่ะ
ก็มีคนเข้ามาคุยครับ มีคนเข้ามาคุย โอ้ <laughs> เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน ก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วก็ โอ้ยร่วมงานกันมาก็ สามสี่ ปีแล้ว แล้วก็หลายเรื่องแล้ว มันก็ยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่ารู้จักกันดีเกินไป แต่ถ้า ใช่เขาเขาเป็นคนที่รู้เรื่องผมก็เยอะ ผมก็เป็นคนรู้เรื่องเขาก็เยอะ ก็ใช่ ก็เลยรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสเหรอเป็นเป็นไปมากกว่านั้น แต่ก็คือถ้าวันหนึ่งมันจะพัฒนาผมว่ามันก็เป็นเรื่องของโชคชะตา แล้วก็เรื่องของอนาคตอ่ะก็ก็ก็พร้อมนะครับ ถ้ามันถ้ามันดีกว่านี้ มีของดีก็อยากโชว์บ้างโอ้ยยังไม่พร้อมขนาดนั้นยังไม่พร้อมขนาดนั้น แต่ว่าถ้าถ้ามีมาก็ก็พร้อมที่จะฟิตให้
ไปกันต่อเลยนะคะสำหรับรุ่นพี่ของเอ็มเองก็เป็นพี่ที่สนิทแล้วก็คิดถึงมากเลย พี่น้ำตาลพิจักขณานะคะตอนนี้อัปเดตเรื่องของความรักซะหน่อยละกัน
อืม
เพราะว่าคบกับพี่ไผ่เนี่ยมา แปด ปี อันนี้เข้าปีที่แปด
มีโฟนอินไหมสนิทขนาดนี้โฟนอินซะหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะถามเลยใช่ไหม
อ๋อเวลาไม่พอ
<laughs> ก็เนี่ยเขาบอกว่าคบกันนะคะเข้าสู่ปีที่
ครับ
แปด แล้ว แล้วพี่น้ำตาลบอกว่าตอนนี้ความรักลงตัวมากๆ เพราะว่าผ่านการปรับจูนกันมาเยอะนะ ส่วนเรื่อง plan วิวาห์เนี่ยยอมรับว่ามีคุยๆกันบ้างว่า step ชีวิตของเราทั้งสองคนต่อไปจะเป็นยังไงแต่ก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะ
ครับ
เพราะว่าอยากจะมั่นคงกว่านี้ค่ะ
อืม
ตอนนี้พี่เขาค่อนข้างจะแบบติดน้องมากติดน้องหมา มีสาวมีสาวอาจจะไม่ได้เป็นวางแผนครอบครัวแต่ว่าเป็นการคุยกันไว้ก่อนอะไรอย่างงี้มากกว่าว่าแต่ละ step ขั้นตอนของแต่ละคนจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่ใช่ใกล้ๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน่าจะเลย สามสิบ up ขึ้นไปสำหรับของตาแต่เรายังรู้สึกว่า ยี่สิบเก้า ของเรามันก็ ยังไม่ได้มั่นคงเท่าคุณพ่อคุณแม่เราเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำชีวิตเราให้มั่นคงก่อนแล้วก็เรามีหน้าที่ต้องดูแลครอบครัวด้วยเพราะเราเป็นเสาหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คบกันมา แปด ปียังไงก็รอฟังข่าวดีค่ะ
ครับผมเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเอ็มอูกลับบ้านก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ